สวัสดีครับ และคลิปนี้ผมก็ขอพาเพื่อนๆและผู้ติดตามทุกคนนะครับ ลงมาในบ่อมาดูเจ๊ และน้องๆตัดผักกันเมื่อช่วงเช้านะครับ ครับก็ต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ ที่ ผมนำคลิป การตัดผักมาลงช้านะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วก็ไม่ค่อยจะมีเวลาด้วยนะครับครับ และในคลิปที่เห็นอยู่นี้นะครับ ก็คือภาพการตัดผัก มีดที่3นะครับมีดที่3ขอย้ำว่านี่คือผักบุ้งมีดที่3และในช่วงลุ่มๆนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดลุ่มๆนะครับ ก็จะปลูกผัก ไว้ค่อนข้างหนาฝ่าช่วงดอนนิดนึงนะครับ เพราะว่าคิดว่ากลัวว่าแพจะหลุดด้วยนะครับ เพราะพอน้ำเยอะขึ้นมาตรงนี้ก็น้ำเกิน 30 เซนนะครับ ก็กลัวว่า ผักบุ้งจะหลุดก็เลยปลูกไว้ค่อนข้างจะหนาฝ่า ตรงที่เสมอๆหรือตรงจุดที่ดอนๆนิดนึงนะครับ ครับ ก็ ขอนำภาพผักบุ้งยอดสวยๆนะครับ ที่อยู่ในระยะ หรือฤดูหนาวมาฝากเพื่อนๆนะครับ ครับก็อย่างที่เคยพูดไว้นะครับว่าผักบุ้งนั้นนะครับ พอได้ร่างแล้ว พอได้ร่างหมายถึงพอแพได้แล้วนะครับ และระบบรากของเราแข็งแรงดีแล้ว เราก็สามารถเพิ่มปริมาณปุ๋ยเข้าไปได้นะครับ ครับและมีดนี้มีดที่3ตัดวันนี้ก็ เป็นวันที่3และยังค้างอยู่อีก ประมาณเกือบ2วันนะครับ ก็สำหรับมีดนี้ หรืออาทิตย์ที่3นี้นะครับ ก็จะตัดประมาณ พูดง่ายๆว่าตัดประมาณ4วันครึ่งนะครับ ในมีดที่3นี้นะครับ ก็คิดว่าน่าจะผักบุ้งน่าจะอยู่ประมาณสัก 800-900 ถุงนะครับ เพราะว่ายอดใหญ่ด้วยนะครับ ครับ และ ผมขอย้อนกลับไปที่ผู้ติดตามหลายท่านนะครับ ช่วงนี้นะครับที่ถามมาเรื่อง พันธุ์ผักบุ้งนะครับ พันธุ์ผักบุ้งว่า ขอซื้อพันธุ์ผักบุ้งหรืออยากได้พันธุ์ผักบุ้งของผมไปขยายพันธุ์ หรือจะนำไปปลูกอะไรก็แล้วแต่ช่วงนี้เยอะเหลือเกินนะครับ เยอะมาก ก็หลายคนสอบถามเข้ามาอยากจะซื้ออยากจะได้กันครับ ผมเองก็ยินดีนะครับที่จะแบ่งปัน ผักบุ้งสายพันธุ์ดีนี้ให้ แต่ ขอนิดหนึ่งว่าผมเองนั้นไม่ได้ส่งนะครับ ไม่ได้ส่ง ก็อย่างที่ผมเคยพูด ไปแล้ว1ครั้ง2ครั้งแล้วนะครับ พันธุ์ผักบุ้งนั้นผมไม่สามารถส่งได้นะครับ เพราะว่า จริงๆแล้วผมเองนั้นทำงานหลายอย่างด้วยกันนะครับ ก็เลี้ยงทั้งกุ้งและทำนานะครับ ครับหลังจากที่หมดเทศกาลปีใหม่หรือวันหยุดแล้ว ลูกๆเขาก็แยกย้ายไปทำงาน ของเขากันหมดนะครับ ผมเองก็อยู่สองคนกับเจ๊นะครับ ก็โดนเฉพาะผักบุ้งนั้นนะครับ ก็เริ่มกันตั้งแต่เที่ยงคืนตีหนึ่งนะครับ จนยันเที่ยง นะครับ และผมเองนั้นก็ยังจะต้องปลีกตัวไป เลี้ยงกุ้งและดูแลนาข้าวด้วยนะครับ เจ๊เขาก็ จะดูแลผักบุ้งของเขาไปจนยัน ส่งขึ้นรถเที่ยวที่2นะครับ ครับผมเองนั้นไม่สามารถนะครับที่จะมีเวลา แบ่งไปส่งพันธุ์ผักบุ้งให้ผู้ติดตามได้นะครับ ต้องขอโทษจริงๆนะครับ จริงๆแล้วสตังค์ใครก็อยากได้นะครับ ผมเองผมก็อยากจะได้นะครับ แต่ไม่มีเวลาจริงๆนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ ถ้าผ่านมาก็สั่งไว้ได้นะครับ ผมก็จะตัดล่วงหน้าไว้ให้ ก็มีหลายท่านนะครับ ช่วงนี้นะครับ ก็มารับกันเองถึงบ้านนะครับ แต่ส่วนใหญ่ นั้นก็อยากจะให้ผมส่งไป ซึ่งก็อย่างที่ผมพูดมาข้างต้นนะครับ ผมไม่มีเวลาจริงๆนะครับ ผมไม่สามารถทำได้ จริงๆแล้วสำหรับพันธุ์ผักบุ้งนี้ นะครับ ถ้าผมมีลูกอยู่กับผม หรือทำงานอยู่ด้วยกันนะครับ ที่เกี่ยวกับผักบุ้งสักคนหนึ่งนะครับ ผมสามารถคิดว่าสามารถทำได้ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็ไม่ยากเย็นอะไรมากนะครับ แต่ว่าผมเองก็อย่างที่พูดมานะครับ ผมมีภาระหน้าที่ต้องทำอะไรหลายอย่างนะครับทำงานหลายอย่าง จึงไม่สามารถมีเวลาแบ่งนะครับ ไปส่งพันธุ์ผักบุ้งให้ท่านได้นะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยจริง ๆนะครับ ผมเองเกรงใจนะครับ มีคนหลายคนถามเข้ามานะครับ อยากจะให้ผมส่งไปนะครับ จะคิดค่าส่งเท่าไหร่ก็คิดไปครับผมนี้อันนี้ผมเข้าใจได้นะครับ แต่ผมไม่มีเวลานะครับ ครับผมเองก็ หลังจากที่ดูแลเรื่องการตัดการมัดการขายส่งขึ้นรถเสร็จแล้วนะครับจำเพาะผักบุ้งนะครับ ผม ก็จะต้องแบ่งหน้าที่กันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อาจจะมีฉีดยาบ้างแล้วก็ใส่ปุ๋ยบ้างนะครับ ครับก็เวลานั้นแทบจะ มีน้อยมากนะครับ ก็ต้องขอโทษทุกท่านจริง ๆนะครับ ขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แต่ถ้าผ่านมานะครับ สั่งไว้ล่วงหน้าผมยินดีแบ่งปันให้ครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ และที่เมตตาผมมาโดยตลอดครับ
ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกด Subscribe ขอขอบคุณมากๆนะคะ